มันทำไมไม่ให้ขึ้นอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทักทายเด้อค่ะเด้อหลายวันแล้ว ไม่ได้เห็นหน้ากัน คิดถึงเด้อทุกคนจ๋าคิดถึงก็เลยมาส่งข่าวตอนนี้มาถึงโคราชแล้ว มาถึงโคราชแล้วค่ะ
มาถึงนครราชสีมาแล้ว
มาอยู่บ้าน
ย่าหนูถึงแล้ว
ย่ามาถึง ย่าหนูถึงแล้วบอกเลย
ย่าหนูถึงนครราชสีมาแล้วอำเภอหนองบุญมาก หนองหัวแรด ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ย่า
และฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
จากน้องยี่หวากับย่า
<laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายได้จ้ะเด้อหลายวันแล้วหลายวันจริงๆตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์เนาะ ตอนนี้มาถึง โคราชแล้วเด้อค่ะเด้อมาเมืองไทยแล้ว ที่หายหน้าหายตาไป มาถึงโคราชเราพูดโคราชเด้อพี่น้องเด้อจะบอกอะไรให้ ไปผ่าตัดตาผ่าตัดตาก็เลยตายังมองไม่ได้มองไม่ถนัดมองไม่เห็นเขายังไม่ให้เล่นโทรศัพท์ก็เลยยัง เนี่ยยังไม่หายดีเลย เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงตาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงรักษาตาอยู่ นั่นแหละถึงเวลา ลงคลิปไปก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าแตะแต่รูปหัวใจให้ก็ อย่าว่ากันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ยังเขียนไม่ได้น่ะ ยังเพ่งโทรศัพท์ไม่ได้ยังอะไรไม่ได้
ว้าแต่
หวัดดีทักทายพี่หญิงพี่นางหวัดดีจ้าน้องอยู่โคราชแล้วพี่ น้องมาโคราชแล้วน้องไปผ่าตัดตามาตานี่เอาไม่ออกเนี่ย เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทีนี้มันก็ยังสู้แสงไม่ได้เพิ่งออกข้างนอกได้2 วันเนี่ยสู้แสงแดดแสงตะวัน เนี่ยไฟแบบนี้ก็ยังสู้แสงยังไม่ได้เลย ยังสู้แสงยังไม่ได้เลยก็เลยน้อง ส่งข่าวให้พี่น้องรู้ก่อนว่าเดี๋ยวพี่ๆน้องๆคนเข้ามาทีหลังบอกยายหายไปไหน
เดี๋ยวจะไป
ยายหายไปไหน นั่งก็ลุกยายหายไปไหน ไม่สบายค่ะไปผ่าตัดตามาก็เลยยังนั่นอยู่ ยังบวมยังช้ำอยู่จ้ะยังบวมยังช้ำอยู่
เสื้อฟินแลนด์
ตานี่มันลืมยังไม่ขึ้นดีเลยมันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหมอบอกว่าต้องเลาะเอาไอ้ตรงที่ว่าที่มันอ่อนแรงน่ะออกต้องเลาะเอาออกอีก แต่ว่ามันจะ <laughs> แค่นี้ก็ประคบตาอยู่ตั้ง2 วันอยู่ตั้ง2 อาทิตย์ ไปทางไหนไม่ได้เลยอันนี้ก็เลยแวะมาทักทาย โอ้ยหลานสาวดีใจหลายย่าซื้อมาฝากจากฟินแลนด์เอานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลง
เสื้อตัวนี้หนูซื้อมาให้ค่ะ
ย่าหนูซื้อมาให้ค่ะ
แล้วมีอีกหลายตัวค่ะ
มีอีกหลายตัวโอ้ยดีใจหลายลูกหลานอ้อมข้างอ้อมเอว หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
นี่ไงค่ะมีเสื้อตัวนี้ด้วยค่ะ
ยายมองไม่เห็นปวดตา หวัดดีนะคะคุณนิยมใช่ไหมหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะยายสน ไม่เห็นกันนานเลย ยายมาเมืองไทยยายมาเมืองไทยแล้วทีนี้ ตาตั้งแต่คุณตาเสียเนาะคุณตาเสียแล้วทีนี้ยายสนก็ร้องร้อง ร้องแบบแล้วทีนี้ก็เป็นซึมเศร้าด้วยที่นี่ก็ได้กินแต่ยา ได้กินแต่ยาได้กินแต่ยาที่นี่ก็นอนอย่างเดียวร้องแล้วก็ขยี้ตาอะไรมั่งนั่นมั่งทีนี้ตามันก็ยิ่งตะปิดลงปิดลงแล้วทีนี้มันก็ ลืมอะไรก็ไม่เห็น ตาจนจะลืมไม่เห็น ก็เลยมาให้หมอ มาให้หมอผ่าตัดให้ ก็เลยลืมตาดีขึ้นมาหน่อยนึง ยังมองแสงไม่เห็น เก็บเพชรขนาดคลิปเก็บเพชรยังเหลืออยู่ก็โหลดไม่ได้ อันโหลดเอาไว้ก็ทำหน้าปกสวยมั่งไม่สวยมั่งก็ทำลงไปก่อน พอปล่อยคลิปออกไปปล่อยคลิปออกไปก็ตอบคอมเมนต์ไม่ได้เพราะว่าตายังสู้แสงไม่ได้ ตายังสู้กับแสงไม่ได้จ้ะตากับสู้ยังกับแสงไม่ได้ก็เลยพักผ่อนก่อนก็เลยเอาสุขภาพไว้ก่อนแต่ก็ว่าคิดถึงพี่น้องทุกคนก็เลยว่าเดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์สดสักนิดนึงเดี๋ยวพี่น้องที่มาทีหลัง จะได้เห็นคิดถึงกันเนาะทุกคนเนาะนอนคิดถึงอยู่แล้วทีนี้ทาง คลิปน่ะทางคลิปที่นี่คอมเมนต์บางทีก็ไปแอบดูแต่ก็ตอบไม่ได้มันมองไม่เห็นตัวหนังสือเลยเนี่ยเพิ่งลืมตาได้2 วันนี่ออกไปข้างนอกออกสู้แดดได้ อันนี้เดี๋ยวแอบโอ้ยหลานก็อวดเสื้อผ้าย่าซื้อมาให้จากฟินแลนด์ เอาไปเก็บก่อนลูกเอาไปเก็บเอาไปเก็บ เอาไปเก็บ <laughs> เสื้อมันมีโลโก้เอาไปเก็บก่อนลูกเสื้อมันมีโลโก้มันเข้าไลฟ์สดไม่ได้ลูก มันเข้าไลฟ์สดไม่ได้หลานก็ดีใจดีใจ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยว เสื้อสวยจังเลยลูกเห็นไหมคุณย่าถาม โอ้เขาอยากอวด อันนี้ค่ะน้องเยบาเรียนเก่งไหม เรียนเก่งมากเอาไปเก็บก่อนลูกเอาไปเก็บ หลานก็อยากอวด ย่าก็อยาก มาทักทายพี่น้อง <laughs> คิดถึง หลายคนถามยายยายหายไปไหนยายหายไปไหน มันยังมองโทรศัพท์ไม่ได้ยังมองโทรศัพท์ไม่ได้เนี่ยแสงมันเข้าตาก็ปวดตา ปวดตาอยู่ยังปวดตาอยู่ค่ะ ยังปวดตาอยู่
ขนาดนี้
มาบ้านเราดีดีเนาะอยู่อีสานเราอยู่โคราชอากาศเย็นเย็นไม่ต้องเปิดพัดลมเปิดแต่ผ้าม่านออก หนูนั่งเฉยๆลูกหนูนั่งเฉยๆลูก เปิดแต่ผ้าม่านออกก็นอนได้เมื่อคืนไม่ได้เปิดพัดลมเปิดกับผ้าม่านมันก็ อากาศดี อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
หวัดดีค่ะหวัดดีทักทายเด้อมาทักทายเดี๋ยวมา ทิ้งไล่สดเอาไว้เดี๋ยวใครมาทีหลังจะได้เห็นว่าเออยายหายไปไหน แต่ตายังลืมสู้แสงยังไม่ได้เด้อก็เลย ก็เลยแบ่งมาคุยกันทางแชทสด ยัง ไม่ได้นานอันนี้ก็มาทักทายมาทิ้งเป็นคลิปเอาไว้เดี๋ยวพี่ๆน้องๆเดี๋ยวมาก็จะได้เห็นกันว่าเออยายหายไปไหนยายไม่หายไปไหนจ้ะแสบตาลูก ไม่เอาลูก ยังแสบตาอยู่ค่ะยังมอง ยังมองไม่เห็นจ้ะก็มาทักทายกันพี่นางสบายดีเนาะสบายดีกันทุกคนเนาะคุณนี่ น่ะจะอ่านชื่อน่ะ มองไม่เห็นมองตัวหนังสือไม่เห็น ยายสนไม่เห็นเก็บเพชรปวดตาแม้ คุณนิยมยายปวดตาตอนนี้ยายมาฟินแลนด์แล้วเอ้ยยายมาฟินแลนด์ว่ะ ยายมาเมืองไทยตอนนี้อยู่เมืองไทยตอนนี้ยายอยู่เมืองไทยแต่คลิปเก็บเพชรน่ะถามว่ามีไหมมีแต่ยายโหลดไม่ได้ ยายโหลดยายตัดต่อคลิปไม่ได้ ตาไม่ไหวตาลืมไม่ได้เพราะว่ายังประคบไอ้นี่อยู่ประคบน้ำแข็งอยู่ตายังลืมไม่ขึ้น หมอบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ไปหาหมออีกไปหาหมออีกไป เลาะอีกตาหนึ่ง ไปเลาะอีกตาหนึ่งนี่ก็ยังประคบ ตั้ง2 อาทิตย์กว่านี่ก็จะ3 อาทิตย์แล้วตั้งแต่วันที่21นู่น ยังลืมตาไม่ได้เลยยังสู้แสงไม่ได้ แต่ก็คิดถึงพี่น้องทุกคนก็เลยมาทักทายเด้อ ยายจะมีลูกจะคนยายมีลูก2 คนมีหลาน4 คน หลาน4 คนลูกสาว อยู่กรุงเทพไปนอนอยู่กรุงเทพก็ลูกสาวอยู่2 อาทิตย์เพิ่งมานี่ได้4 วันนี่ มาโคราชนี่ได้4 วัน มาโคราชได้4 วันลูกสาวกับลูกเขยหลานมาส่งอยู่ที่นี่ บ้านอู่ซ่อมก็ยังไม่ไปนอนอู่ซ่อมสักวันเลยเพราะว่าบ้านยายสนจะเป็นอยู่ตรงนู้นตรงอู่ซ่อมเป็นโรงกลึงอันนี้เป็นบ้านลูกชายอันนี้หลังอีกหลังหนึ่งก็เลยมานอนอยู่กับลูกกับหลานนี่เขาไม่ยังไม่กล้าไปนอนคนเดียวกลัวนอนละเมอพูดอยู่คนเดียวอยู่เพราะว่าอยู่ที่ฟินแลนด์ก็นอนละเมอนอนพูด นอนพูดนอนคุยอยู่คนเดียวที่นี่ก็เลยยังลูกๆยังไม่ให้ไปนอนก็พอดีหลาน หลานก็กำลังวิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่ขอเอาบังไว้แบบนี้เด้ออันแสงมันเข้าตา แสงมันเข้าตาแล้วที่นี่ปวดตามาก
ใช่ย่าหนูปวดตามาก
กินข้าวกินน้ำกัน กินข้าวกินน้ำกันหรือยังทุกคน กินข้าวกินน้ำกันหรือยังทุกคนหนูไม่ดื้อลูก อันนี้ <laughs> อยู่ไหนก็กินแต่เส้นอยู่ฟินแลนด์ก็กินแต่เส้นอยู่นี่ก็ให้ลูกเขาไปซื้อแบบยังไม่กล้ากินอะไรของแสลงเนาะ ก็เลยซื้อแต่ลูกชิ้นแล้วก็ซื้อไอ้ เส้นมาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกินโอ้ยอร่อยหลายทุกคนเอ้ยแค่นั้นก็อร่อยอยู่ที่นู่นก็กินแต่เส้นแบบนี้แหละมานี่ก็ไม่พ้นเส้นอีกลูกเขาไอ้เอาทุเรียนอดไม่ได้ได้3 อาทิตย์แล้วเนาะอดไม่ได้ ทุเรียนอยู่ในช่องฟิตลูกซื้อไว้ให้ ก็เลย เอามาละลาย
เดี๋ยว
<laughs> ทุเรียนสี่เจ้ากินหมดทุกคนเอ้ยไอ้ ก๋วยเตี๋ยวก็คือกัน ก๋วยเตี๋ยวชามกะละมังหนึ่ง ลูกซื้อลูกไปถามว่าแม่จะกินหมดเหรอเนาะโอ้ยแม่กลัวไม่อิ่มลูก <laughs> อร่อยหลายแม่ทุกคนมาเจออากาศอุ่นๆมาเจออากาศอุ่นๆตลาดเพิ่งเดินไปเมื่อวานนี่เดินไปตลาดก็มีตลาดนัดเดินผ่านตลาดสดไป คนรู้จักก็ถามอ้าว ไหนคุณตาล่ะไหนคู่กันล่ะคู่กันไม่มานี่แค่นั้นก็น้ำตาไหลแล้วทุกคนแล้วก็เลยไม่กล้าออกไปไหน ไม่กล้าออกไปทางไหนมาทางไหนเพื่อนบ้านที่อยู่หลังบ้านหลังอู่ซ่อมนั่น ก็เพิ่งไปมองเขานิดเดียวไม่ยังไม่ไปนั่งคุยยังไม่ไปทางไหน เพราะว่าเวลาใครถามก็ว่าเอ้า แฟนไม่มานี้คู่กันไม่มานี้อะไรอย่างกันนี่ น้ำตาไหลพี่น้องน้ำตาไหลร้องไห้เลยเด้ ร้องไห้เลยคิดถึงคุณตาถึงบอกว่าถ้าคุณตามาลูกหลานก็แซวอยู่อย่างกันนี่ ใครเพราะว่าคุณตาแก เป็นคนที่ว่า อุปนิสัยดีมากอย่างกันนี่นะมาอย่างกันนี่แกก็ ไปเดินเช้าเย็นเช้าเดินไปตลาดแกก็ไปคนเดียวแกซื้อกับข้าวแกก็ไปคนเดียว ใครทักแกก็ทักทายพูดได้ไม่ได้แกก็ทักก็ทายกับเขา คนก็รู้จักแกเยอะ คนรู้จักแกเยอะไม่ต้องไปเดินกับแกหรอกบางทีน่ะแกไปคนเดียวแกซื้อแกไปเดินแต่เช้าแกตื่นแต่ตี 5แกไปเดินออกกำลังกายเดินเสร็จแกก็ไปซื้ออาหารที่ตลาดแล้วแกก็กลับมาทำบางทีแกทำแกกินเสร็จยายสนนึกตื่นก็มีแกไม่ให้ยากมาอยู่ที่นี่แกอยู่ที่นู่นก็เหมือนกันแกไม่ให้ยากแกตื่นแต่เช้าแกกินเองแกหากินเองนั่นแหละทีนี้คนในตลาดก็รู้จักแกเยอะ อ้าวทำไมไม่เห็นคุณตาล่ะ แค่นั้นก็น้ำตาไหลจากเราทุกคนนั่นแหละถึงไม่กล้าออกไปไม่กล้าออกไปตลาด บอกขอทำใจก่อนก็เลยพิมพ์ไปอีกทางช่องทางหนึ่งบอกว่าขอตั้งใจขอไอ้ทำใจก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวจะออกไปหาที่ที่ก็ออกกำลังกาย หวัดดีจ้าหวัดดีทักทายด้วยจ้าเด้อ คนที่เข้ามาทีหลังยายทำไมยายเอามือบังไว้แบบนั้นยายสู้แสงไม่ได้ ไปผ่าตัดตามาก็เลยสู้แสงยังไม่ไหว ตาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ฝั่งขวานี่ยิ่งแต่หนักกว่าฝั่งซ้าย ฝั่งขวาหนักกว่าฝั่งซ้ายดึงไม่ขึ้น ก็ช่างมันขอให้มันมองเห็นตอนนั้นมันปิดลงมาหมดปิดลงมาหมดเมื่อก่อนมันก็ตาคนตาหนังตาเยอะอยู่แล้วเนาะ พอคุณตาเสียก็นอน กินยาแล้วก็นอนแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ขยี้ตาแล้วมันบวม จนมองไม่เห็นลูกตาตัวเองทุกคน ก็เลยตัดสินใจให้หมอดูให้ซะ ทีนี้ก็ดีขึ้นหน่อย แต่ว่าก็ยัง นู่นคนตาสวยอยู่ตรงโน้นให้ดูดิ <laughs> อยู่ในห้องกับหลานเด้อ โอเคเด้อทุกคนจ๋า คนไหนเข้ามาทีหลังก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ถ้าว่าตอบไม่ได้ แต่อ่านทุกคอมเมนต์ได้
ฝากกดไลค์กด
หลีตาอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าจะกดรูปหัวใจส่งไปให้ก็อย่าว่ากันเด้อทุกคนเด้อ ยายพิมพ์ยังไม่ได้
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม
แสบ ยังมองตัวหนังสือไม่ได้ มองตัวหนังสือยังไม่ได้ แต่ก็อยากมาทักทายมาส่งข่าวให้พี่น้อง ทุกคนได้รู้ว่ายายหายไปไหน ยายรักษาตาอยู่เด้อ รักษาดวงตาอยู่ เพราะว่ามันยังลืมไม่ได้ เดี๋ยว วันหลังหายดีๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันนานๆเนาะทุกคนเนาะ โอเคเด้อค่ะ หลับฝันดีเด้อค่ะเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
และฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ให้ย่าหนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะ